กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีอีก กราบสบายดีอีกครั้งหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง หากนมาแต่ งานดองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางด้านน้องมวยเนาะเพิ่นกะกับแม่น้องเดือนเพิ่นก็ไปขายหมากหมูทุกคน ตื่นมายามเช้าๆนี่ก็ได้รับข่าวดีอีกแล้ว ขอบพระคุณหลายๆเด้อป้า ทางไต้หวันเนาะทุกคนเนาะช่วยอุดหนุน เพิ่นก็อุดหนุนบ่าวขวัญตลอดให้ทุกคน แต่ก่อนเนาะบ่าวขวัญไปอยู่บ้านเมียเนาะไปหาปูหาปลากะ ป้าเพิ่นก็อุดหนุนทุกคน แล้วก็ครั้งนี้เนาะขายหมากหมูพ่อค้าใหม่ทุกคนเอ้ย นี่แหละหมากหมูมีแต่หน่วยใหญ่ทุกคน หน่วยห้าสิบบาททุกคนเอ้ยบ่แพงดอกนี่ มีแต่หน่วยใหญ่เนาะ หน่วยห้าสิบบาทพ่อพี่น้อง อันป้าเพิ่นสั่งมาสิบหน่วยทุกคนเอ้ยสิบลูกเนาะสำหรับหมากหมู มีแต่ใส่งามๆ สิบหน่วยเนาะทุกคนกะ ถือว่าบ่าวขวัญกะ สิได้ไปจัดส่งทุกคนเลย มีแต่หมากหมูหน่วยใหญ่ หากะปิดวางสองสามมื้อนี่แหละทุกคนเลย บ่าวขวัญก็ไปหับเพิ่นมาเนาะทุกคน ไปหับเพิ่นมาหมากหมู ห้าร้อยหน่วยทุกคนเลย ตอนนี้ก็สิได้ใส่กระสอบเนาะ ใส่กระสอบไปจัดส่งใจก็ขอบพระคุณป้าหลายๆเด้อช่วยอุดหนุนครอบครัวบ่าวขวัญเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอให้ป้าอยู่ดีมีแฮง ลำลำรวยๆนะป้าเนาะ พู้นแหละทางไต้หวันพู้นแหละ ดีใจทุกคน เมียก็ไปขายหมังมู ส่วนเฮาเองก็บ่จักอยากเฮ็ดเวียกวัด เฮ็ดเวียกรวมบ่จักจักเอาลูกชายว่าคิมน้อยเพราะว่ายายเพิ่นก็เอานำ ก็บ่ค่อยแพ้แหละเพราะว่าว่าคิมน้อยก็สามปีกว่าเลย เราก็สิเริ่มใส่กระสอบกันเลยทุกคน ป๊าดมันสิเบิดที่สิบหน่วยนี่ อู้ หลังจากที่ไปส่งหมู่แล้วเนาะทุกคนเนาะเราก็สิได้ลงเห็นเวียกน้ำเพิ่น พอเหลืออีกสี่มื้อสี่ห้ามื้อนี่ก็ บ้านเฮาก็สิมีงานบุญสมโภช โอ้โธ่ สิบหน่วยนี่ เหลือฮอดกระสอบ แต่ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมกันบ่อนเฮาไปส่งเนาะทุกคนว่าสิ อยู่ไสเนาะ ป้าเพิ่นก็บอกมาแล้วแหละว่าไปส่งให้ไผให้ไผเนาะทุกคนเนาะ แต่ก็ถ้าเบิ่งถ้าชมกันต่อไปเนาะทุกคนว่า สิเป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่ขายหมูแล้ว บ่บ่บ่เพิ่งเว้าไปหลายเพราะว่าอนาคตมันยังบ่ทันมาฮอด <laughs> ไปพ้อกันอยู่พู้นแหละทุกคนเอ้ยบ่อนเฮาไปส่งพู้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมเดินทางเนาะทุกคนเนาะ
เท่าไรแท้
หึ
จะไปไหนได้
ให้ปลาแหล่เพิ่นมาซอยทุกคน หามไปใส่รถ
มึงเสียไปไหนติหาง
เอาใส่รถได้อยู่ดอกไป
อุ้ยนี่แล่นมาตึก
บ่ได้ทุกคนเอาไป คนเดียวบ่ได้ให้หลานไปนำบัดนี้ หมูสิบหน่วยทุกคนเลย
หน่วยใหญ่ ร้อยร้อยร้อย
จะหน่วยแล้วนะ
เป็นหน่วยสุดยอด
หน่วยสุดยอด
กินสองคนบ่เบิด
มีแต่หน่วยใหญ่ไปส่งกันให้เนี่ยแป๊บนึง ไปกับอ้าย ไปเอาขึ้นรถบัดนะ
ตอนนี้
เตรียมไปส่งกันเลยทุกคน สิบหน่วย ยี่นี่โอ้ยรถลง มันมีแต่หน่วยใหญ่เนาะ
อ้าวเจ้า
ใช่
ถิบเลยโหลดสอบนี่ คือสิขาด
ไปให้น้องจันขึ้นน้ำ ไปส่งแป๊บเดียว ไปเลยพ่อพี่น้องมานี่ ไปคนเดียวบ่รอดนะพี่ มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพ่อพี่น้อง เลือดใจเงิง สิบหน่วยบาทแต่ว่ามาบ่ได้ ว่ายไปได้หมูงามอยู่บ่ มาฮอดแล้วทุกคนบาดนี้
เนี่ยดอกที่ทึกนี่ละ
ป้าก็ซื้อให้ ป้าแล้วก็โพดขึ้นงามเลยเนาะ ไปเอาขึ้นเลยบาดนี้
เออเอาไปมาตอกมาเต้นเดี๋ยวนะ
หาหาเรื่องอะ หมักหมูเหรอ
เอาโม่มาส่งเว้ย
แมนแมน เนี่ยผมบัตรขายอยู่บ้านเฮือนปัง สามสิบสามสิบพัน
สามสิบพัน
แมน
เออแต่เงินบาทกันด้วยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
อืมแม่นบ่ด้วย
แมนเออ
ใจละลาย
เนี่ยบ่อยู่เมื่อนี่เพิ่นไฟขายหมูไปฟ้าปุ้ย
เออ
เข้าบัดสิลงวัด
สบายดีพี่น้อง เอ๊ะก็สิเอามาวัดน้ำแหน่อะไรที่มาใส่ผ้าเพนนะ
เออ
พวกข้าก็มาจะกินดอง
คือกันนั่นแหละมันจะกินดอง
ผู้ใด
หึ
อาจารย์เหรอเพื่อนจะสาว
เออไปกินอยู่พวก
เออ
เข้ามากินเพื่อนเจ้าบ่าว
อืม
ไปแป๊บเดียวนะไป เข้ามาเห็นเวียกเพิ่น
เรียกร่วมน้ำหมูเนาะ
แม่นว่าไป
ใจลายเลยแม่นแท้ บักฮูเรางาม แม่อีพอเขาเมื่อแล้วพักสลัดนะ
ไปทุกคนบัดนี้กลับกัน
มาเรียกเอาตัวจะไปซื้อของเอาหมู
มากระโพดงามเลยเนาะ ปาดมากระโพดเพิ่นเปิดปลูกมากระโพดคักอะไร ไป หลังจากที่มาแต่ส่งหมากหมูให้ยายเงิงทุกคน เฮาก็ลงมาเฮ็ดเวียกร่วมเนาะทุกคนเนาะบาดนี้
ใส่วันวังไดนี่แหละมัน ว่ามันเข้าแล้วที่ต้มลง
มื้อนี้ก็ถือว่าเฮาก็สิได้ใส่อั่นอ่างน้ำใหญ่นะทุกคน ให้มันทันมื้องานวันที่ยี่สิบห้า
มาฝังเขาเขาโตได้ดิฝัง อ่าสบายดีพี่น้องกำลังตกแต่งเนอะเออมื้อนี้นำพาลูกบ้านตกแต่งอีกนี่
ตอนนี้
เออ งาม
<laughs> ในบ้านเพิ่นก็
เตรียม
พากันกะเกียมพาลูกบ้านกะเกียมทุกคนตกแต่งให้มันสวยงาม เพราะว่าวันที่ยี่สิบห้านี่ก็ บุญสมโภชเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวพุทธทุกๆคนเนาะ
เดี๋ยวให้เจ้าถ่ายคลิปได้ให้เจ้าพาเขาไปตัดไม้เจ้านะว่านนี่บ่ได้ไปตัดซ้ำผมมีผู้พาไป
ว่านบ่ได้ตัดซะบ่
เออเอามาสองสามลำเด้อ
เออไม่
เขาจะพาให้พาพวกนี้ไปตัดรถไปคำเดียวมายัดฮะ
โดยโดยโดย
บ่มีผู้ไปเลยว่าน
เออ
ก็บ่มีที่ก็มีแดนเขาลงมาเท่าฟังเหตุกันบ่บ่เห็นว่า
อืมอืม
ไปเนี่ยทีมงานสองสามนี่พากันไปกับปอกาเนี่ยมาให้ให้มันฮอดนั่นเลยเฮาสิเฮ็ดเชิมไปมันนี่ให้มันยาวฮอดบนในถิ่นเฮาสิขุดลักเฮาสิมัดติกับตัวนั้นติดต่อสิเลยเด้ในบนพลานหินนะ
โดยโดย อืม โดยโดย
จะหน่อยยังพากันไปไปเข้าเฮ็ดตัวนี้แล้วจะไปเฮ็ดตัวนั้น
ไม่ไม่ไผบ้านบ่คือไม่
บ่ไม่ถึงไผ
ไม่สร้างไผเออ
ตัวของสุนทวันตัวมันยาวเอาโลดหายาวเอายาวบ่ตีนะ
โดยโดยโดย อืม
บ่บ่ได้ได้ไหมว่ามันหนักพอ
ไม่น้อยบ่สำหรับน้อยได้พอ
โอ้ยเขามันมีแค่นั้นบ่
มีมีมีรุ่นน้อยทำทำแขนทำหยังเนาะมันก็มีคือกันมันบ่มีแต่ลำ
เออ
เอามาจากสามสี่ลำเนาะ
ใหญ่
เออ
โดยโดยโดย
แล้วเลยไปแต่เช้ารถ
พอทุกคนคะแนนนะเฮาก็สิได้พากันไปเอาไม้เนาะทุกคนเนาะเพื่อว่าจะให้มันทัน
เออไม่ได้ยังว่ากันไหม
จังใดก็จังคอยว่ากันใหม่เนาะทุกคนเนาะจังใดก็บ่าวขวัญก็ขอฝากพี่ฝากน้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญบ้านนา
ต่อไปในโปรการในสามสี่คนไปตัดไม้
พ้อกันโอกาสหน้าเด้อทุกคนสบายด
บ่ไกลเรานี่นี่ยางลงไปนี่คราวเดียว
ี